มาต่อแล้ว
ไปเล่นเกมกันไหม ไม่ไป ออบบี้สามคน
แต่กลุ่มเรามามี four คนนะ
มึงก็ไม่ต้องเล่นสิ
ก็ได้ ถ้าเอิร์ดไม่เล่นผมก็ไม่เล่น ไปเล่นเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต่อนะครับ